นี่หน่องยสวยงามมากเลยนี่คือแห่งแรกแห่งเดียวในโลกเลยชาวต่างชาติอยู่ข้างบนเต็มโอ้โหคือ พี่น้องเอ้ยจะแมนสวยงามคักพี่น้องการสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีตุกท่านทัศนะ์สบายดีพี่น้องสูงุขูมสุกสนได้พี่น้องเด้ย,ยินดีตอนหับก่อนสู่สองขั้นจนสแนลเซ็นกเก่าเซ็นเคยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้มองตูนกายยือนอยู่ที่ด้านหน้าลานพับปรามหาเจษด,ดาบดินเนาะพี่น้องเนาะเชิงมน,นีกัสิพามาชมโลหะประสาทเนาะพี่น้องเนาะเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในโลกเลยพี่น้องเอ้ย มีที่เมืองไทยทีเดียวในโลกเลยเนาะอันนี้ก็คือสวยงามมากพี่น้องตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาดูแลต้นไม้เยอนะเนาะมาปลูกต้นไม้เยอะโอ้โหสวยงามหลายพี่น้องแดดจ้ำเลยเหมือนนี่เนาะในเบื้องฝั่งนี้เบื้องในอันนี้คือเพื่นหามเขาไปนั่งข้างในเนาะสวยงามหลายพี่น้องเลย เดียวให้เบิ่งสักนิดหนึ่งสีเหลืองทรอง แดดคัก,กนเร็วมานี้พี่น้องเดี๋ยวสิฟาขึ้นไปสมข้างบนเดี๋ยวพี่น้องด้วยพีน่นองคือเฮาแนมไปแกเห็นสาต่างชาติเพิ่นอยู่ข้างบนโน้นเด้อพี่น้องเพืเ่นแห่งจังสถาน,านที่ท่องเที่ยวนี่นะเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้คือแบบนั่งรถฝานมาและสะดุดตาเลยนะพี่น้องคือลวดลายศิลปะลวดลายวัฒนธรรมของไทยเนาะสวยงามหลายพี่น้องเลย ก็คืนผลก็สิเปิดไฟแบบสวยงามเลยโชนนี้พี่ดองเลยสีเหลืองทองอลา,ามเลยเนาะ่ปะน้อพี่ดองเดี๋ยวเขาเข้าไปข้างในกันเลยเห็นเอาพี่ดอง ข้างในคือสวยงามมากแบบสองสะอาดแบบไม่มีขยะเลยเนาะจงกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจมาเที่ยวกันน้องเอ้ยนี่เนาะเพิ่นมากันทัวร์เลยเนาะมีทัวร์พี่น้องฝั่งไทยพาเพิ่นมาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ยนะโอ้โหมาเที่ยวกับแบบสวยงามจริงๆนะนะพี่น้องพี่น้องโอ้โห คือตอนนี้แบบเป็นแดดแดดกำลังแบบออกนะก็เลยเหตุแบบสถานที่ก็สวยพอแดดจ้ำออกมาแห่งสวยกว่าขักกว่าเดิมพี่น้องเลยพี่พีเอฟซีที่เข้ามารับชมแล้วบังจุนกับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บังคับจุนในการทำคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อคนแรหนึ่งไลค์ด้วยพี่น้องนี่เนาะป้าพี่น้องบางคับจุนนั่งรถมีฝานมาเนาะพี่น้องนก็เลยแบบ อยากกะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ f c รับชมอีกครั้งเนาะพี่น้องก่อนที่จะสิ้นปี2023เนาะเห็นเนาะ๊าพี่น้องสวยง่ามายอันนี้คือเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในโลกเลยเนาะพี่น้องโลหะประสาทเนาะเดี๋ยวพ่ะบองจุนพามาเบิ่งประวัติของเพิ่นเพิ่นจะติดไว้ตรงนี้เนาะซึ่งว่าตอนนั้นบองจุนมาอ่าบุได้อ่านให้ฟังเนาะมืงเนี่ยพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นประวัติของเหร่นนะพี่น้องอันนี้เนาะประวัติโลหะประชาติดเป็นสื่อเรื่องเดิมของอินเดียเรียกมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลหมายความถึงประสาทที่มียอดเป็นโลหะนี่เนาะพี่น้องเหรียนเปลี่ยนไปตั้งแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงมานี่ตั้งแต่ตอนนั้นเนาะพี่น้องพอศสอง,สองนี่เนาะ พศ2389ก่อนบุรณะเป็นแบบนี้เลยี่น้องเด้อนี่ก่อนบุรณะพอปีพศ2520เนาะพี่น้องเนาะเป็นกับบุรณะเป็นแบบนี้อีกพศ2550นี่เป็นสีแบบนี้นะี่น้องปัจจุบันนี่เนาะเป็นบุรณะใหม่เป็นสีทองเลยทีนี้นเนาะบุรณะตั้งแต่ปีพศ2500 หกสิามเพี่น้องถือว่าผ่านไปสามปีเนาะปัจจุบันเป็นแบบนี้นี่นาอพี่น้องเป็นแห่งแรกแห่งเดียวในโลกเลยให้เบิงให้เบิงต่างชาติเต็มเลยอยู่ข้างบนนู่นเนาะโอ้น้องเลยชาต่างชาติอยู่ข้างบนเต็มตาบ้ากุ้จุนกันมารอบนี้เป็นรอบที่ชามแนแหละพี่น้อง แต่ว่าอยากจะกลับมาเก็บภาพบรรยากาศให้ f เอฟซีมอีกครั้งหนึ่งเนาะคือแบบ้าพอดได้แบบอยากเห็นสวยงามกว่านี้บางทชานแนะนำนั่งรถฝานมากลางคืนเด้ะกลางคืนพี่น้องสวยตั้งแต่ลานพับพาอ่าเอยเอินซื้อผิดอีกแล้วพี่น้องเลยลานพับพามหาเจ็ดสราบรดินเนาะตรงชนน้นัพิ่นจะเปิดไฟแบบกลางคืนสีเหลืองทอง <c ười> คือเมืองไทยนี่เพินแบบอนุรักษ์ไว้นะพี่น้องนเดี๋ยวพาเดินรอบรอกเมื่อนี้สังเกตเห็นต่างซาร์มาลายน้องพี่น้องเราเพินอ,อยู่ข้างบนนะคือจะมีพี่น้องทัวร์จากพี่น้องฝั่งไทยนี่แหละพาเพินทัวร์เที่ยวนะฝังด้านนน้นก็จะเป็นวัดสเกต รู้ว่าวัดภูเขาทองเราอยู่ก็เนมยนไ,นไปไทยพอสมควรนะมีบริการศซาบสุดไทยโอ้นี่ร้านศซาบสุดไทยนะพี่น้องเพิ่งโอ้โหพี่น้อง,อองสวยงามมากเลยนี่คือแห่งแรกแห่งเดียวในโลกเลย นะทเที่บอกการเที่ยวจากต่างประเทศงามบ่พี่น้องงามบ่ถ้าง,งามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเดอ้อป้าดตเมื่อนี้สิบุรีภาคขึ้นไปเลยพี่น้องเดอ้อเพราะว่าบ้าจนภาคขึ้นไปสองรอบแล้วเนาะเมื่อน,นี้เอาเป็นว่าชมภาพข้างล่างเนาะมุมสูง ชมวิวข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะพี่น้องแต่ว่าเมื่อน,นี้จะขออนุญาตบอกพาขึ้นไปเด้อเนื่องจากบังจุจนกะขึ้นไปสองรอบแล้วเนะะาะากพาชมบริเวณรอบรอบเอางดงามมากพี่น้องเอ้พุทธองเฟิ่อเฮิใหม่อยู่เฟื <c oughs> ่นงังก่อช้างเนี่ยคือทุกที่ของเมืองไทยเพิ่นจะอนุรักษ์อา,าอารามสมัยโบราณสมัยเก่าแก่ไว้เพียงแต่เพิ่นงจะแบบ ปร hm. ับเปลี่ยนไปมูลณะใหม่ให้ช่วยง่ามกว่าเก่ากว่าเดิมเนาะพี่น้องคือพื้นที่เพิ่นเนี่แบบว่า ดูแลความเรียบร้อยได้ดีนะพี่้องมึงเนี่ยคือแบบเป็นพื้นที่แบบไร้ขยะเลยนะมึงมีขยะสักชิ้นเลย เดี๋ยวบอมจุนพาขึ้นไปตรงข้างในตรงนน้นนองพี่น้องเนาะโอ้โหให้เบิงอีกทีนะพี่น้องนี่ฝั่งนี้ย้อนแสงงดงามมากพี่น้องเอ้ยอยากให้เอฟซีมารับชมน้ำกันเนาะหากว่าบ่มีเวลากะสามารถรับชมผ่านติดตามซองของบอมจุนไว้เ้อพี่น้องเด้อ อัปเดตสถานที่ของเมืองไทยกรุงเทพมหานครเรื่อยๆนะพี่น้องปะเดี๋ยวเขึ้นไปข้างในสักนิดน,นึงเพื่อนให้ถอดรองเท้าอยู่บอกอ๋อเพื่นให้ถอดข้างบนเนาะจนถอดข้างล่างเนี่ยอ,อันนี้กะเฮ้ากันยังประัานเคยเขามาตรงโซนนี้จักเถอะนะ มันปิดไฟไว้เนาะ น้อพี่น้องนาะตในบอบจุนก์กออกมาจากข้างในแล้วเนาะนี่นาะพี่น้องข้างนอกอันนี้คือแบบต้องมากลางคืนแห่งสวยงามกว่าน,นี้พี่น้องพอเพิ่นเปิดไฟเนาะบอบจุนก์เคยนั่งรถมีฝานมาแถวนี้เสียนเพิ่นเปิดไฟในช่วงยามกลางคืนนะคือแบบแนมขามาแบบสวยงามจริงๆนะพี่น้องอยากให้มาชมเองเลยเนาะโอ้พี่น้องเอ้เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแย,ะ,ยะมากมายนะพี่น้อง ตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นกินดูแลแบบกำลังปลูกต้นไม้ช่อมแซมต้นไม้อยนะู่เนาะโอ้พี่น้องเลยฮาว่ามากักหักคลิปนี้เนาะพี่น้องในการทำคลิปของอวามขุนจุนกับฝากกดไลค์เด้๋ยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ควางขุนจุนในการทำคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบไปเสียนสนิทแ้วพี่น้องเด้อจะได้กับฟอกันใหม่อีกทีหนาเนาะกัขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชม ุก้่ายกับสบายดีสวัสดีครับพอกันมาอีพี่หนาได้พ่น้องเลย